ผมไปเนี่ยนะผมเป็น road watching team ทีมสิบสองคนปีหนึ่งศูนย์เป็นหน่วยกองโจรซึ่งเป็นทีมหาข่าวพอได้ข่าวมาว่าเข้าตีแล้วก็หลบหลีกหนีเพราะเราไม่สามารถปะทะได้ไอ้กันเนี่ยจะไป drop ให้เราตามยอดเขาตามเส้นทางโฮจิมินห์ Trail ที่เวียดนามส่งกำลังลาวมาเนี่ยเราก็ไปอยู่ยอดเขาก็มีกล้องให้มีเครื่องอุปกรณ์ไอ้ส่งสัญญาณกับบกลอยฟ้าพอเวียดนามส่งกำลังมาแล้วก็กดเนี่ยกดอุปกรณ์เนี่ยรถกี่คันผมเท่าไหร่ ยิงปุ๊บบกลอยฟ้ายิงไปที่อู่ตะเภาอู่ตะเภาก็เครื่องบินขึ้นเลยโจมตีมันพอโจมตีมันก็ปราบเลยตอนนี้มันก็ส่งปราบเลยฮะตายกันหมดตอนนั้นต้องเลิก ละลายหมด
เวียดนามเหนือเนี่ยเขาใช้เส้นทางโฮจิมินห์เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็กำลังพลจนกระทั่งยึดลาวได้ถึงหนึ่งในสามของประเทศทั้งหมดและนอกจากยึดลาวแล้วเขายังใช้ลาวเนี่ยเป็นเส้นทางลำเลียงปลดปล่อยเวียดนามใต้เราก็เลยต้องมีชุดดีส่งเข้าไปก็ใช้ไทยกับใช้ลาวเราเรียกชุดนี้ว่า Road Watching Team หรือว่าชุดเฝ้าถนนชุดพวกนี้นี่หาข่าวเฝ้าดูการส่งกำลังบำรุงของเวียดนามเหนือที่ส่งกำลังบำรุงทั้งรบลาวแล้วก็รบเวียดนามใต้เสร็จแล้วก็ส่งเครื่องบินมาทำลายทิ้งระเบิดคอนวอยพวกนี้แต่ว่าพวกนี้ก็ต้องระวังตัวพอเขารู้ว่าชุดพวกนี้เฝ้าแอบมองอยู่เขาก็จะตามล่าบางชุดนี่ทำงานได้ผลดีครับแต่บางชุดเข้าไปครั้งแรกก็ต้องรีบถอนตัวเพราะว่าโดนตามล่าซะก่อน
วันนี้พบกับชุดเฝ้าถนนโฮจิมินห์ภารกิจเสี่ยงตายของเหล่านักรบนิรนาม สามสามสาม โดยพลโทอัฐพลจบกลศึก และคุณวีระ สตาร์ อดีตนักรบในสงครามลาว
ก่อนชุดเฝ้าถนนเนี่ยอันนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะก่อนชุดเฝ้าถนนเนี่ยเราจะมีชุด White Star หรือว่าชุดดาวขาวดาวขาวนี่ต่อมาก็เป็น call sign ของวังเปานะฮะคงจะสืบเรื่องมาจากตรงนั้นแหละก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาสงบศึกครั้งแรกสี่ชาติที่เจนีวาเนี่ยนะฮะเรามีการรบกันระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ฝ่ายเป็นกลางแล้วก็ฝ่ายขวาซึ่งตอนนั้นน่ะลาวสับสนมากแตกแยกครับอันนี้อาจจะเป็นแผนของฝรั่งเศสที่วางไว้ให้เรารบกันเองคือวางหมากวางอะไรไว้ให้เรามีปัญหากันเองแล้วก็ผูกพันกันมาแตกแยกกันตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อเขารักชาติจริงเขารวมชาติกันได้เนี่ยโดยไม่มีการแตกแยกแต่ว่าตรงนี้มันมีเรื่องของอำนาจเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความไม่รักชาติเนี่ยมันก็เลยทำให้แตกแยก สำหรับเวียดนามเขาก็แบ่งเป็นสองฝ่ายใช่ไหมฮะคือไม่มีฝ่ายเป็นกลางแต่ว่าสำหรับลาวเนี่ย มีสามฝ่าย แล้วบางทีอาจจะถึงสี่ฝ่ายด้วยซ้ำไป มีฝ่ายตำรวจนายพลศรีโหที่อยากจะปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะวิกฤตแล้วก็สับสน โลกเสรีซึ่งเป็นห่วงว่าลาวเนี่ยถ้าเผื่อตกเป็นของคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็จะทำให้ balance ของโลกนี่เปลี่ยนไป จะทำให้ทุกอย่างวิกฤต ก็เลยพยายามปกป้องลาว เขาส่งหน่วยรบพิเศษของอเมริกันพวกหมวกเขียวเนี่ยไปอยู่ที่ลาว ชุดหนึ่งมีหกคน ไปฝึกทหารลาวครับ ฝึกทหารลาวที่เป็นฝ่ายขวาแล้วก็ฝ่ายเป็นกลาง ตรงนั้นเราใช้ล่ามไทย แล้วก็มีคนไทยเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่แยะมาก ก็ไม่แยะมากมายถึงขนาดเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าก็ไปเป็นทีมเป็นอะไรนี่หลายร้อยคน ก็ฝึกอยู่แล้วเสร็จแล้วพอเซ็นสัญญา สงบศึกที่เจนีวา ทุกคนต้องกลับหมด หน่วยรบพิเศษ แล้วก็พวกทูตทหารพวกอะไรต่ออะไรที่มีมากมายแฝงเข้าไปเนี่ยก็ต้องกลับหมด คนไทยก็ต้องกลับหมด อันนี้ชุด White Star ก็จบไป แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเซ็นสัญญาสงบศึกหมึกยังไม่ทันจะแห้ง อันนี้เขาว่ากันนะฮะ พวกเวียดนามก็ถือโอกาสขนกำลังเข้าไป เสริมกำลังเข้าไปให้แข็งแกร่ง แล้วต่อมาอีกหลายปีก็สามารถจะรบชนะฝ่ายลาวเป็นกลางกับฝ่ายลาวขวาเนี่ยจนกระทั่งยึดลาวได้ถึงหนึ่งในสามของประเทศทั้งหมด มันก็เลยทำให้โลกเสรีนี่ตกใจ เฮ้ย ถ้าเผื่อปล่อยอย่างนี้เนี่ยยุ่งแน่ แล้วนอกจากยึดลาวแล้ว เขายังใช้ลาวเนี่ยเป็นเส้นทางลำเลียงปลดปล่อยเวียดนามใต้ เขาต้องใช้เส้นทางโฮจิมินห์แทนที่จะไปทาง ดี เอ็ม แซด เขาไปตรงนั้นไม่ได้ เพราะตรงนั้นมีการป้องกันอย่างดี จากฮานอยเนี่ยเขาก็เข้าลาว แล้วก็ไล่ยาวสร้างเส้นทางโฮจิมินห์ยาวลงมาถึงลาวเหนือลงลาวกลางแล้วเสร็จไปลาวใต้ แล้วก็เข้าเขมรตอนเหนือไปเขมรตอนกลาง แล้วก็วกกลับเข้าเวียดนามใต้ เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็กำลังพล การส่งกำลังบำรุง ใช้เส้นทางนี้ เราก็เลยต้องมีชุดที่โลกเสรีส่งเข้าไป ชุดนี้จะใช้อเมริกันไม่ได้ ก็ใช้ไทยกับใช้ลาว เราเรียกชุดนี้ว่า road watching team หรือว่าชุดเฝ้าถนน เฝ้าทำไมไม่ได้เฝ้าถนนอย่างเดียวนะฮะ เฝ้าดูการส่งกำลังบำรุงของเวียดนามเหนือที่ส่งกำลังบำรุง ทั้งรบลาว แล้วก็รบเวียดนามใต้ Road Watching Team นี่ประกอบด้วยคนประมาณ หกเจ็ด คนหรือว่า สิบ คน อันนี้แล้วแต่ภารกิจขึ้นฮอไปแล้วเสร็จแล้วก็ไป drop ไว้ตามจุดต่างๆ พวกนี้ก็มีหน้าที่แอบซ่อนตัวพรางตัว แล้วก็จดว่าการส่งกำลังบำรุงตรงนี้วันนี้คอนวอยกี่คันผ่านไป แล้วถ้าเผื่อมีโอกาส ก็จะวอไปทางเครื่องบินที่สังเกตการอยู่บนฟ้า และเครื่องบินนี้ก็จะเช็ค position แน่นอน เสร็จแล้วก็ส่งเครื่องบินมาทำลายทิ้งระเบิด convoy พวกนี้ แต่แล้วก็ชุดนี้ก็จะ report ไปอีกทีหนึ่งว่ากองกำลังชุดที่เดินทางไปเนี่ยมีความเสียหายขนาดไหน แต่ว่าพวกนี้ก็ต้องระวังตัว พอเขารู้ว่าชุดพวกนี้เฝ้าแอบมองอยู่ เขาก็จะตามล่า มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ต้องเล่นเอาเถิดกัน บางชุดนี่ทำงานได้ผลดีครับ แต่บางชุดเข้าไปครั้งแรกก็ต้องรีบถอนตัว เพราะว่าโดนตามล่าซะก่อน
หนึ่งในหัวหน้าชุดเฝ้าถนนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ คือพลโทอัฐพล จบกลศึก ซึ่งได้ถ่ายทอดเรื่องราวของท่านไว้เกี่ยวกับชุดเฝ้าถนนว่า
ผมไปเนี่ยนะผมเป็นตอนแรกผมจะไปเขาเรียก road watching team คือ road watching team นี่ว่าว่าไอ้กันเนี่ยจะไป drop ให้เราตามตามยอดเขาตามเส้นทางโฮจิมินห์ Trail ที่เวียดนามส่งกำลังลาวมาเนี่ยเราก็ไปอยู่ยอดเขาก็มีกล้องให้มีคืออุปกรณ์ไอ้ส่งสัญญาณกับไอ้เขาเรียกบกลอยฟ้าพอเวียดนามส่งกำลังมารถก็กดเนี่ยกดอุปกรณ์เนี่ยรถกี่คันผมเท่าไหร่ ยิงปุ๊บบกลอยฟ้ายิงไปที่อู่ตะเภาอู่ตะเภาก็เครื่องบินขึ้นเลยโจมตีมัน พอโจมตีมันก็ปราบเลยตอนนี้มันก็ส่งปราบเลยฮะตายกันหมดตอนนั้นต้องเลิกละลายหมด
Road Watching Team นี่ทีมละกี่คนครับ
ทีมสิบสองคน ลบในป่าไป drop ให้ไอ้การเอาออกไป drop เราลองมาเปลี่ยนเป็น border watching team ไอ้ตอนผมไปไอ้การก็ไป drop ให้ไป drop ในเขาเรียกตอนนั้นอยู่ใต้ปากสันมาเป็นหน่วยกองโจรซึ่งคุ้มกันเส้นทางปากทอนเนี่ยการส่งกำลังจะไปเลี้ยงให้ลาวแดงเราเป็นคนไม่ให้ไป เราก็หาข่าวด้วยเป็นกองโจรด้วยแล้วก็มีคนไทยสองคนหัวหน้าทีมกับ ในสิบสื่อสารเขาเรียกในสาย นอกจากทหารประจำถิ่น แล้วก็มีหัวหน้าทหารลาวคนหนึ่ง แล้วก็ทหารประจำถิ่นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนแล้วก็ครอบครัวด้วย ลูกด้วย ประมาณสามร้อยคนที่เราปกครองอยู่เขาเมียไปด้วยนะ ลูกด้วย <laughs> เต็ม มีคนไทยสองคนหัวหน้าทีมกับสื่อสารนั่นนะ
ตอนนั้นมีการปะทะกันรุนแรงไหมครับ
ไม่มันเป็นทีมหาข่าวก็ปืนก็เซกาเซ่ตอนนั้นไปปะทะไม่ได้หรอกคือเพื่อป้องกันตัวพอได้ข่าวมาว่าเข้าตีแล้วก็หลบหลีกหลีกหนี เพราะเราไม่สามารถปะทะได้ อย่างเช่นผมอยู่อันสุดท้ายเนี่ยผมได้ข่าวจากเพื่อนผมเป็นผบตชดอยู่หนองคายมันก็บอกบอกเฮ้ยคืนนี้มันเข้าตีฐานมึงนะมันก็เรือมารับผมเลยกลับฝั่งไทยผมวันที่สิบมาแล้วก็ผมบอกไอ้ฐานประจำถิ่นนะบอกเข้าตีนะหลบหลีกหลีกหนีมันเข้าตีก็ตีในฐานไม่มีอะไรเพราะเราไม่มีจะไปปะทะไม่ได้
ท่านไปปฏิบัติงานในลาวนานไหมครับช่วงนั้น
ปีปีกว่าผมอยู่ทั่วเลยนะชฟดตั้งแต่ท่าประชุมตรงข้ามอุบล แล้วก็ไอ้เรือนหินตรงข้ามชานุมาน แล้วก็มามุกดาหารแล้วก็มาไอ้ค่ายนาเซงเป็นบกใหญ่ แล้วก็มานี่มาตรงข้ามมาถึงนี่ ตรงข้ามท่าสีไก่ใต้ปักสันเป็นกองโจรใหญ่นะอยู่ทั่วแล้วหกแห่งอันสุดท้ายก็มาเป็นไอ้ผบท่าแขกท่าแขกนี่อยู่แบบเปิดเผยนะอยู่เพราะคนไทยไม่มีทหารผ่านอยู่สี่คนแล้วก็มีไอ้กันอยู่ด้วยแต่คนละบ้านอยู่กัน กลุ่มกัน
ช่วงนั้นปีอะไรครับ
ปีหนึ่งศูนย์
ในท้ายที่สุด คุณวีระ ผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้าในสงครามลาว ได้วิเคราะห์ถึงการปฏิบัติงานของชุดเฝ้าถนนว่า
จริงๆแล้วเนี่ยมีคนวิจารณ์ว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันผิดเพราะอะไรมันควรจะปิดถนนเส้นนี้ด้วยการส่งกำลังไปเยอะๆเลยไปล็อกไว้ไม่ให้เวียดนามเนี่ยส่งกำลังบำรุงได้แต่ตอนนี้มันไปติดที่สัญญาเจนีวาเราก็เลยต้องใช้ใต้ดินแบบนี้ใช้ชุดแบบนี้แต่จริงๆแล้วสงครามเราจะต้องเอาชนะกันในทุกรูปแบบเหมือนที่เวียดนามเหนือเขาทำเขาไม่ได้สนใจสนธิสัญญาเจนีวาเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ประสบชัยชนะ อันนี้เราไม่ว่ากันแต่ว่าของเรานี่สุภาพบุรุษเหลือเกินก็มีนายพลของอังกฤษคนหนึ่งที่วิจารณ์ว่า ไอ้เส้นทางโฮจิมินห์เนี่ยมันเป็น expressway ที่เราปล่อยให้พวกนี้ใช้เส้นทางแบบชนิดอย่างละลื่นเลยลื่นเหลือเกินเอาทิ้งระเบิดวันนี้พรุ่งนี้เขาก็ซ่อมแทนที่จะไปปิดเส้นทางนี้อย่างถาวรส่งกำลังไปสักหมื่นสองหมื่นคนแล้วก็ล็อกกั้นชายแดนที่แคบที่สุดใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเดินผิดทางเราเดินแบบชนิดที่ว่าลบไปก็กลัวว่ามันจะโฉงชางกลัวว่ามันจะละเมิดสนธิสัญญาเจนีวาเราสุภาพบุรุษเกินไปมันก็เลยทำให้เหตุการณ์เป็นไปอย่างที่เห็นแล้วก็ เป็นไป ตามประวัติศาสตร์ที่เรารู้กันมา
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของชุดเฝ้าถนนหรือ Road Watching Team ในสงครามลับประเทศลาว